สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกนะ วันนี้พี่เอกอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Hamter Maze ทรีดี นะครับ เป็นเกมที่เราจะต้องพาเจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวน้อยของเราข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็ไปลงที่จานอาหารให้ได้นะครับ เย้ น้องเขาน่ารักมากเลยนะดูดิ ตัวอ้วนขาเล็กได้มาสามชิ้นเอง เอาละต่อไปด่านที่สองนะครับ ไปเลย ตึ๊ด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 จริงๆก็ข้ามไม่ยากนะทุกคน แรกๆอาจจะง่ายๆ นี่มีกิ้งขึ้นถังด้วยนะครับ ต่อไปพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยากไหม ถึงแล้ว เฮ้ย อ้าววิ่งเลยเออโอเค ได้มาอีกสิบชิ้นนะครับ เป็นผลไม้เอาไว้กินยามขาดแคลน อันนี้อะไรอ่ะ ด่านต่อไปนะครับ ทำอะไรหนอ เราก็จะเดินข้ามบันไดเหมือนเดิม รู้สึกจะเยอะขึ้นนะเนี่ย เอาละหุย เฮ้ย ทำไมเยอะจังเลย เอากระตุกด้วย โอเค ไปต่อ ได้สตรอเบอรี่ แล้วก็ลงมาถึงแล้วนะครับ โอ้โห สี่สิบห้าชิ้น พรึบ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 โอ้โห เยอะไปหมดเลย นี่จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> เอาละ ไปด่านต่อไป เอ้ย มีของรางวัลให้เรากดเลือกด้วยครับ อะไรอ่ะ บันได โอ้ ได้บันไดมาเป็นชิ้นส่วนใหม่ เก็บก่อน อันต่อไปน่าจะเป็นท่อนะครับ ไปต่อกันดีกว่า ด่านที่สาม ไปเลย ตื้อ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 เดี๋ยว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 อุ้ยโหบันไดมันเริ่มสูงขึ้น มันเริ่มชันขึ้นครับทุกคน โอ้ย แต่เรายังไปได้ ไม่น่าเชื่อว่าตัวอ้วนอย่างนี้จะสามารถข้ามผ่านมาได้ เอาละ เราก็รับผลไม้แค่นี้พอ ขี้เกียจดูโฆษณา <laughs> อันนี้อะไรอะครับ ด่านต่อไปด่านที่สี่มาแล้วทุกคน ยังขึ้นบันไดธรรมดาอยู่ เป็นขั้นบันไดเล็กๆ แล้วก็มาเจอบันไดยาวที่เราเพิ่งได้มานะครับ หู ดูดิ เย้ย ดูหน้า เรียบร้อย เสร็จแล้ว ได้อะไรมาเนี่ย สตรอเบอรี่ ยังได้สตรอเบอรี่กับกล้วยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เกือบเต็มแล้วครับ เฮ้ย พี่เอกได้หนูใหม่ แต่ต้องดูวิดีโอแหละ เออ ไม่เอาดีกว่า อ่า ด่านต่อไปกันดีกว่านะครับ ด่านนี้ โอ้โห อือหือ มันช่างชันมาก สู้ๆนะเจ้าแฮมสเตอร์น้อย ฟับ อือหือ ไปอีกแล้ว อุ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ ต้องปล่อยด้วยนะครับ <laughs> ท่าตลกมาก เอาละ เราจะได้ของรางวัล ไม่เอาดีกว่า เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ปืด ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผลไม้ที่เราได้มาจะเอาไปทำอะไรนะ เฮ้ย พี่เอกได้กล่องของขวัญอีกแล้วอะ รู้สึกเกมนี้จะแจกของขวัญเยอะนะเนี่ย ได้ท่อแล้วครับทุกคน เย้ ดีมาก อะไร อันนี้คืออะไรอะ เอาละ ไปด่านที่หกกันดีกว่าครับ อืม อันนี้เป็นทางลาด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ต้องรีบเดินนะ ไม่งั้น ถ้าหลุดลงไปเนี่ยเราต้องตกลงไปข้างล่างแน่ ต้องพยายามแหงนหน้าไว้อย่างนี้ แหงนหน้าไว้ แหงนหน้าไว้ ดีมากลูก ไปเลย เอ้ย <laughs> หงายท้อง น้องหงายท้องครับ เดี๋ยวเข้าท่อนี่ไง หุ้ย เอ้ย เท่ โห กิ้งลงมาข้างล่างอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็เราก็เดินเลี้ยงตัวเองขึ้นไป ตามถังตรงนี้นะครับ ผ่านมาได้แล้ว กดปุ่ม เอ๊ะ อะไรอะ เราต้องช่วยนะครับ เราต้องช่วยสาวน้อยคนนี้ออกมา เฮล ปลดล็อกเรียบร้อย ได้แล้ว ออกมาเร็วสาวน้อย เฮ้ย นี่ออกมาดีใจกันด้วย โอ้โห I love you ซะอย่างนั้น <laughs> เอาละครับ ต่อไปด่านที่เจ็ดนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบ เป็นทุกๆ เท่าไหร่อ่ะ ทุกๆหกด่านเหรอ เออ แปลกดีเนาะ เฮ้ย มีมุด แล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับ ต้องมุดด้วยนี่เป็นลูกกิ้ง <laughs> จะไปลำบากหน่อย นึกถึงที่ล้างรถของ ของทางฝรั่งเขาเลยเนาะ นี่ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ สาม สอง หนึ่ง ปัง เฮ้ย มีเครื่องร่อนด้วย โห เท่กิ๊บเก๋ เอ้ย อ้าว ชนน่ะ อ๋อ อ๋อ ถ้าเราแตะค้างไว้ มันจะบินได้ครับ มีกลาง มีกลาง นี่ กลางปีก ล่อนไปเลย เอ้ย ไม่โดน โอ้โห พี่เอกยังไม่ค่อยแม่น ตรงนี้ ชน ชนทุกอันเลยอ่ะ ทุกคน ตึ๊บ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  เก็บ พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุด เอ้ย โห ถ้าเข้าไปในวงเราจะ เราจะแดดครับ แดดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เฮ้ย ไม่โดน ไม่ถึงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เฮ้ย เอ้า กระแทก ร่วงเลย ไปต่อกันดีกว่า ลงท่อนะครับ ตอนนี้ กิ้งไปแล้ว ชอบลงท่อมากเลยแบบ ตีลังกา ม้วน เท่ เอ้ย อะไรอ่ะ แจ้งเตือนอันตรายครับ น่ากลัว น่ากลัว เอ้า ไม่เห็นอันตรายเลยอ่ะ ถึงแล้วทุกคน ดูดิ โห หกสิบหก <laughs> ท่วมตัว อันนี้อยู่ดีๆก็ได้เยอะแฮะ เอาละ ไปดูด่านใหม่กันต่อดีกว่า อืม อะไรอ่ะ เกือบเต็มแล้ว เฮ้ย หนูแว่น หนูแว่น ถ้าจะเอาจะต้องดูวิดีโอ เอามาเปิดลองใช้ดูนะครับ หนู คุณหนูแว่น มาแล้ว โห คราวนี้รู้สึกจะชันกว่าเดิมเยอะ ไปได้แล้ว ยังผ่านไปได้ พี่ยังพาน้องผ่านไปได้อยู่ กรึบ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  สู้ๆทุกคน ลงแล้วก็กลิ้ง อะไรอ่ะ ต้องเข็นถังไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ดูลำบากลำบน ดูดิ เขามีรูปแบบให้เข็นถังมาให้ด้วยนะ ต้องเอาถังอันนี้ไปเพื่อทำอะไรบางอย่างนะครับ นี่ อ๋อ เอาไว้ใช้ในการปีนขึ้นทางนี้ เอ้ยไม่ถึง เอ้า อ๋อเราช่วยเจ้าหนูน้อยได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมจะต้องดันออกมาเราไปข้างหน้า ดู ดูเขาเอาเอาตูดดันอะไม่ให้พี่เอกไปอะ เอ้ยไปดิ เอ้ยเจ้าหนูน้อยไป นี่นี่ดันดันเออ เดี๋ยว หูแรงเยอะกว่าเราอีกนะครับทุกคน ไปไปไป ไม่เอาดิอย่ามากันดิ แล้วเราก็ขาสั้นนะเราก็ข้ามไม่ได้ทำไงล่ะ ไปเจ้าหนูตัวน้อยไปเร็ว ไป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 ดิ ไปกระดึบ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 ไป เอ้ยอย่าโอ้โหหงายท้อง นี่หนูตัวเล็กจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย โหน่าจะผ่านได้ไหมเนี่ยด้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะมีกระโดดข้ามนะทุกคน ถ้ามีกระโดดข้ามจะง่ายกว่านี้นะ ดูดิ ไปดิ ดูดิ เวลาพี่เอกเงยหน้าขึ้นใช่ป่ะ เขาก็จะเงยหน้าขึ้นตามอ่ะ ไม่ยอมให้เราข้ามอ่ะ แสดงว่าเจ้าหนูตัวนี้เป็นหนูขี้แกล้งแน่เลย ทำไงดีอ่ะ ดูดิ ทุกคน มีวิธีผ่านไหม พี่เอกครับ <laughs> เริ่มหัวร้อนแล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้า แต่เราพาเขาขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง เดี๋ยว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 ตั้งใจก่อน โอ้โห โอ้โห นี่หนูอะไรเนี่ย เฮ้ย ไปดิ เราจะไปอ่ะ ทำไงอ่ะ เราต้องเอาหน้า ต้องเอาหน้ามุด ลงไปดีไหม เพราะถ้าขึ้นไปอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้อ่ะ ดูดิ ต้องค่อยๆดัน ดันนี่ ดัน ดัน เอามือกดหัว กดหัว กดหัว ไปดิ ไป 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 ไปเร็ว ไปเร็ว อีกนิดนึง เร็วดิ เพื่อน ไปดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย เพื่อน เพื่อนต้องไปแล้ว โอ้โห ตัวเล็กพลังมหาศาลมาก อะไรเนี่ย นี่เอาหน้ากดไปเลย ดัน ดัน เอามือดัน มือดันก้น เอาหน้าดันก้น <laughs> นี่ทำทุกอย่างแล้วเนี่ย ขึ้นไปเถอะ ขอร้อง please ขึ้นไป ไปสิ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ขึ้นไป ดูดิ ทั้งมือ เอาทั้งมือดัน เอาทั้งหน้าดัน ก็ยังไม่ยอมไป ดื้อรั้นจริงๆ เอาหน้ากดลงไป <laughs> ไม่ขึ้น สงสารมาก ขึ้นไปซะเร็วๆ เอ้ย เดี๋ยว อย่า อย่าเพิ่งหงายท้อง อย่า อย่านะ อย่านะ เฮ้ย ไป ไม่เอา ดัน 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 นี่ ดัน ดัน เอามือดันหัว เอามือดันตูด เอามือดันหัว <laughs> โอ้ โอ้โห เหนื่อยแท้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ดูดิ แล้วแกล้งเราไม่ให้เราไปอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ดันใหม่ ดัน อย่า อย่า ไปซะดีๆ นี่แน่ นี่แน่ คราวนี้เราผ่านได้แน่ อย่านะ ขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ขึ้นไป เจ้าหนูน้อย ขึ้นไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ย เมื่อยมือแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขึ้นไป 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 แล้วดูขากันนิดเดียว เอ้ย ได้แล้ว อีกนิดเดียว เฮ้ย พยายามไว้ อย่า อย่าดันมา อย่าดันมา เฮ้ย ทำไงดี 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 ดันขึ้นมาเลยทีเดียวแล้วกัน เอ้ย เฮ้ย เหนื่อยแท้กับเจ้าหนูตัวนี้ สุดยอดไปเลย โอ้โห อาหาร นี่ถ้าดูวิดีโอเลยจะได้เยอะกว่านี้ เราได้อะไรมาด้วยครับทุกคน แกะ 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ อันต่อไปจะเป็นลูกระนาดนะครับ อันนี้เป็นเหมือนลูกบอลเล็กๆอ่ะ โอ้ยเหนื่อย หลังจากทุ่มเทกับเจ้าหนูตัวน้อยไปนะครับ เหมือนเราจะได้บ้านแฮมสเตอร์มาใหม่นะ อันนี้ให้ตั้งชื่อด้วย โห มันแบบเป็นหนูที่วุ่นวายมากเลยนะ เราตั้งว่าวุ่นวายได้ไหม เดี๋ยวก่อนหาตัวละ อ้าวไม่ได้ ไม่ได้สระด้านบน แสดงว่าจะต้องตั้งให้มันเป็นชื่อแบบภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งเป็นแบบอะไรเดีย noise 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 ที่แปลว่าเสียงดังวุ่นวายรำคาญอะไรประมาณนี้เนาะ เอาละให้ I am noise thank ขอบคุณอะไรล่ะ แหมนายที่แบบสุดยอดมาก อันนี้ให้ทำอะไรอะครับ เหมือนจะกลับมาที่บ้าน ใช่ไหมเป็นบ้านแบบ เป็นตู้ใหญ่ๆที่ให้เราอยู่กันนะ อันนี้น่าจะให้ซื้อของสิเนาะ เหมือนซื้อของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ย อ่าเนี่ยซื้อหนึ่งอันละ เอ้ยลอย อ๋อ อันนี้ยังไม่ unlock ครับ เดี๋ยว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  เฮ้ย โห เกือบไปเกือบไป เราซื้ออะไรได้อีกเนี่ย ไปตรงเครื่องหมายบวกแล้วก็ซื้อ อ๋อ นี่ไง ผลไม้ที่เราเก็บมา เอามาใช้ตกแต่งบ้านตรงนี้นี่เอง อันนี้ก็ยังไม่ unlock เนาะ เราสามารถตกแต่งเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะใช้เงินเพิ่มขึ้นนะ เอาละ ปลดล็อก ปลดล็อก อืม ต้องดูใช่ไหมถึงจะได้ ไม่เอาดีกว่า เราออกไปเล่นด่านที่เก้าดีกว่าครับ ตึ๊ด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 เหยียบเหยียบ โอ้โห อันนี้ยากอะทุกคนยิ่งเล่นแบบ stage หลังๆอะมันก็จะเริ่มยากขึ้นเนาะ มีความท้าทาย นี่ไงเราได้แบบเหมือนเป็นลูกระนาด อ๋อ นี่ไงอันเล็กๆที่เราได้มา เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทำไงอะเอ้ย โอ้ พลาดแล้ว ไม่ผ่านครับ เราจะต้องรอก่อน นี่นี่ต้องรอ ต้องรอ เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบไต่ขึ้นไป ก่อนที่เราจะ เออ เดี๋ยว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  ก่อนที่เราจะติดอยู่ในนี้นะ ต้องไต่ขึ้นไปครับ นี่ แล้วก็กิ้งแบบนี้ หู เกือบไป เกือบไป กิ้งลงไปแล้วทุกคน ปลดล็อกปุ่มอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นธงเช็ค stage เอาละ ตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ อันนี้ไม่มีไหล อันนี้เดินได้เลย ก็ง่ายหน่อย ถึงแล้ว เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันด่านต่อไปเลยนะครับ รับของเคลมมาก่อน อันนี้จะเป็นหนวดเหรอ เอาละ ด่านที่สิบนะครับ ไปเลย ตึ๊ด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 หูย อันนี้ก็ยากไม่แพ้อันเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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  ขึ้นไม่ได้ ได้แล้ว เอาละ ขึ้นจรวด สาม สอง หนึ่ง ปั้ง นี่ เริ่มชำนาญ อุ้ยอุ้ย <laughs> ว่าจะคุยซะหน่อย ตกซะได้ โอ้โห แรงมากอะ ปึ๊บ อืม ดูดิ ดูดิ เกิดแบบแรงจีมหาศาลครับ อื้อหือกระแทก กระแทกซะแรงเลย บินไม่ขึ้นอ่ะ เด้งขึ้นไป เอาใหม่ได้แล้ว อ๋อ มันติด เมื่อกี้มันเป็นแบบ เป็นล็อกๆด้านบนอะเนาะ ไปต่อ ไปต่อ ถึงแล้วครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ เอาละ ยังไม่จบนะครับ กลิ้งลงท่อไปอีกแล้ว ปึ๊ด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  ต้องเข็นท่อไปด้วยอันนี้ แล้วก็ปีนขึ้น ปีนขึ้น ผ่านแล้วจ้า เฮ้ย ถึงแล้วทุกคน โอ้ กว่าจะเล่นจนจบได้ ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เอาละ ใครที่ชอบใจเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ไปคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า